คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เลขไมล์173,110 กิโลนะครับ วันนี้เราอยู่ในเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็น 1.8 ตัว E นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เป็นเกียร์ CVT แล้วก็แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เป็น Altis หน้าแบนนะครับ ข้างหลังมีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นรุ่น 1.8E นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อ เป็นดิสเบรก4ล้อ คันนี้ยางเราเปลี่ยนใหม่นะ เป็น Bridgestone Ecopia นะครับ 4 เส้นเลยนะครับ ภายในนะตัวเบาะเราจัดการให้เรียบร้อย นะครับ เราหุ้มให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิม 100% นะ โครงสร้างเดิม 100% นะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ ก็วันนี้ผมเอารถ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับว่ามีไหมมันเป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีมากเลยนะ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีมากๆสำหรับตัว Altis หน้าแบนนะเขาเรียกหน้าแบน นะครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E นะครับ ตัวนี้จะมี 2 โฉม นะครับ จะมี 1.6 นะครับ กับ 1.8 แต่คันนี้คือ 1.8 นะครับสำหรับ Toyota Altis ตัวนี้มันมี 2 เครื่องยนต์เหมือนกันนะ มันมีเครื่องยนต์ VVTi ธรรมดากับเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับสำหรับ Toyota Altis นะมันจะมีความต่างเรื่องพวกหัวฉีดข้างในนะสำหรับ รถคันนี้ถือว่าเป็นซีดาน นะปี 2012 ทรงใหญ่เลยนะครับคันนี้เลขไมล์170,000นะครับราคาเสนอขาย 249,000 บาทนะครับ249นะเลขไมล์170,000สีขาว นะครับ ตัวรถนะครับ standard เดิมโรงงานเลย นะครับอันนี้สีเราก็ไปขัดมานะครับแล้วก็ไปเก็บพวกชายล่างมานิดหน่อย นะครับรถก็ตามปีนะครับ249,000 บาทนะครับถือว่าน่าใช้ได้สเกิร์ตรอบคัน นะครับโคมไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นโคมแท้โตโยต้าเลยนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนทั้งหมดนะครับแล้วตัวกระจังก็ตรงรุ่นเลย นะครับ เป็น สีขาวแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะตัวกระจังเป็นสีขาวตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะพร้อมโลโก้โตโยต้า นะครับตัวนี้รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับจริงๆรถเข้ามาสักประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว นะครับเราเอาเบาะไปหุ้มมาใหม่นะเราเอาเบาะไปหุ้มมาใหม่ นะครับดูสเกิร์ตนะเหมาะมากเลยนะกับรถสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง นะครับ นะกันชนแนบสนิทเลยนะครับตัวนี้เป็น 1.8 นะครับกันชนแนบสนิทนะครับแก้มเดิมนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมี2เครื่อง มันจะมี2เครื่องแล้วมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นพิเศษที่เป็นชุดแต่ง นะครับตัวนี้ก็เป็นดิส4ล้อเลยคันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับดิส4ล้อ Bridgestone ปี 21 นะครับ นะคาดประตูอยู่ครบนะครับแล้วก็ นะดูสเกิร์ตด้านข้างอยู่ครบแล้วตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนะตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ระบบแอร์ระบบทำความเย็นเป็นอัตโนมัตินะสำหรับตัว 1.8 นะครับมันเป็นตัว high สุดนะถ้าเป็น 1.6 แอร์มันจะเป็น manual นะครับตัวนี้แอร์เป็น auto นะครับ 249,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 4,000 กว่าบาทรับได้รถเป็น compact car ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับเป็นดิส4ล้อนะครับยาง Bridgestone Ecopia ปี 2021 นะครับยางปี 2021 นะครับเป็นยาง Ecopia นะครับ19565 R15 นะครับเป็นล้อ standard เดิมโรงงาน นะครับ ตัวรถก็มีเก็บสีมาบ้างนะครับ ตามพวกกันชนแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างตรง แถบด้านล่างนะครับมันก็มีผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งนะครับแต่รถการันตีโครงสร้างนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ชนไม่พลิกคว่ำ นะครับไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้แน่นอน นะครับรถนะตรวจประวัติศูนย์ไปแล้วนะครับไม่งั้นไม่กล้าการันตีมาขายขนาดนี้นะครับแล้วก็ไฟท้าย นะครับอันนี้เป็นหลอดเดิมนะแต่ไฟท้ายเนี่ยแตกนะเราก็เปลี่ยนมาใหม่ นะครับสีมันจะดูต่างกันนิดนึงนะแต่ตอนส่งมอบให้ลูกค้าเราก็จะเบิกใหม่มาใส่ให้นะสำหรับดวงนี้ นะครับโลโก้ 1.8 อยู่ครบนะครับพร้อมสปอยเลอร์นะครับแน่นๆแบบนี้นะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะติดรถมานะครับจากศูนย์เลย นะครับโลโก้ Toyota Corolla Altis อยู่ครบนะไฟท้ายเป็น LED นะดวงนอกนะข้างในเป็นหลอดไส้ อันนี้มีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับมีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะกุญแจ2ดอกนะเลขไมล์170,000รถปี12ราคา 249,000 บาท นะครับดูสีนะเดิมทั้งคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะก็ถือว่าเป็นรถใช้งานนะหลายท่านกังวลนะถ้าพอเอาอัลติสมาขายใช่แท็กซี่ไหมผมบอกเลยว่าไม่ใช่ นะมันไม่ใช่แท็กซี่นะมันเป็นรถหน่วยงาน พออย่างเช่นรถหน่วยงานที่ผมแจ้งเนี่ยพอบริษัทนี้หมดสัญญา3ปีอีกบริษัทหนึ่งก็มาเช่าไปต่ออย่างนี้ นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะส่วนใหญ่คนที่เปิดบริษัทหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆนะหน่วยงานเอกชนเขาจะ ไม่ซื้อรถกันละ นะเขาจะไปเช่ารถจากบริษัทที่ปล่อยให้เช่าเนี่ยมาแล้วก็เช่าตามสัญญา3ปี5ปีก็แล้วแต่ นะครับคันนี้โครงสร้างนะครับเดิม นะดูเม็ดอาร์ค นะครับชัดเจนนะครับตัวรถไม่มีกระทบ นะครับ สีเดิมทั้งคันนอกในนะครับสวยมากแล้วตัวเบาะเป็นสีเบจ นะครับเบาะตัวนี้เราหุ้มใหม่นะทั้งหมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตัวเบาะเดิมมีฉีกขาดบ้างนะครับเราก็จัดการหุ้มให้ใหม่หมดเลยเป็นหนังสีเบจ นะครับแล้วก็ภายในเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ฟอกนะถอดหลังคาฟอกถอดพรมขึ้นมาฟอกหมดเลย นะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะ249,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะและอยากได้ตัว Toyota Corolla Altis คันนี้ นะครับไว้ใช้งานนะผมบอกเลยว่าขับสบาย นะเพราะว่าตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดและเครื่องยนต์ 1.8 Duo VVTi นะ อย่างแรงผมบอกเลยว่าอย่างแรงนะถ้าใครเคยใช้ นะกับ Altis โฉมนี้นะครับ นะรถสวยๆดูภายใน clean นะครับสะอาดสะอาดแบบนี้ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ พวงมาลัยเป็น4ก้านนะครับแอร์แบ็คคู่หน้า นะครับซอก B นะซอกเสา B หัวน็อตไม่มีขยับนะครับตัวบนตัวล่าง นะครับแผ่นเพจเดิมนะรถปี12นะครับรถปี12ตัวเบาะเราก็จัดการนะเราหุ้มใหม่นะผมแจ้งเลยว่าเราหุ้มมาใหม่นะตัวเบาะเดิม มันมีฉีกขาดบ้างแล้วก็มีสกปรกนิดนึง นะครับหน้าจอวิทยุก็เป็นจอเดิมติดรถ นะครับจอคล้ายๆแคมรี่ปีพวก12 13เหมือนกันนะคล้ายๆกันเป็นจอ manual นะครับระบบแอร์เนี่ยเป็น automatic นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ AUX มาให้นะครับ นะแล้วก็ระบบเกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันได นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้เห็นไหมครับปรับเป็นเกียร์ manual ตรงนี้นะตัว M นะ คือปกติเกียร์ D ลงล็อกนี้ถ้าเราจะปรับ manual เราต้องเลื่อนไปล็อกนี้เพื่อจะดึงขึ้นดึงลง นะครับประมาณนี้ นะแล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีที่เก็บของให้2ฝั่ง นะมีข้างบนกับข้างล่าง นะมีข้างบนกับข้างล่างให้นะครับ249,000 บาทกับสภาพรถสวยๆกริบๆแบบนี้ นะครับหลายท่านกังวลรถมีอะไรหรือเปล่าแท็กซี่หรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่มี นะครับดูนะ เม็ดอาร์ค นะครับหลังคา ชัดเจน นะครับ ฟรีดาวแน่นอนสำหรับคันนี้นะสำหรับลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกคันนี้ได้เพราะว่าตัวรถราคาถูกยอดจัดเยอะสำหรับรถแบรนด์โตโยต้า นะครับคันนี้ก็249เลขไมล์170,000นะครับกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย นะครับ นะพวงมาลัยก็เป็นลักษณะแบบนี้เป็นหนัง4ก้านอันนี้พวงมาลัยเดิมเลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ไฟตัดหมอก ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็กุญแจ นะครับนี่ เปิดขึ้นมานะปัดเรือนไมล์ชัดเจนนะไมล์173,110 กิโล นะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะระบบแอร์เป็นออโต้แบบนี้ นะจะแสดงผลเป็นแบบนี้ นะครับไม่ต้องห่วงเลยรถทุกคันนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ1 ปีและบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน1 ปี นะครับทั่วประเทศนะครับ Toyota Altis ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมเพราะว่า มันไม่ค่อยเปลืองน้ำมันแล้วก็มันดูแลง่ายสำหรับใครที่อยากเอาไปใช้ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเครื่องยนต์ดูโอเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือน เครื่องยนต์อัลติสปี14 15 16 17 เครื่องเดียวกันนะ ดูโอ VVTi นะเครื่องยนต์มันจะมี2แบบที่ผมบอกถ้าเป็นเครื่องตัวเก่าอย่างช่วงปี10ปี11อ่ะมันจะเขียนแค่ VVTi นะครับแต่พอเป็นอันนี้นะครับเป็นดูโอนะครับมันก็เป็น Dual Valve นั่นเองนะครับ แต่มันก็ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้อยลงนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ CVT แล้ว นะครับตัวนี้ นะครับเครื่องยนต์เปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนนะต้องศึกษานิดนึงนะสำหรับตัวรุ่นหน้าแบนมันจะมี2แบบ นะครับ คาหน้านะครับเดิมๆนะครับหัวโช้คเดิมหมด นะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมบ้างนะนิดหน่อยแต่ฝาเดิม นะครับชัดเจนนะผมแจ้งแล้วนะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมบ้างนะครับแต่โครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิม นะครับคานนงคานหน้านะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับตัวรถนะครับสวยๆนะดูข้างใน นะครับไม่มีสนิมเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะรถปี 2011 หลายท่านก็กังวลรถปี 2012 หลายท่านก็กังวลนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับจุดด้านล่างต่างๆนะครับไม่มีสนิมนะครับซีลทางมะพร้าวครบ นะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมนะแค่นั้นเองนะกับคันนี้นะครับแจ้งชัดเจนนะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิม นะครับเพียงแต่ว่าแกะซ่อมเฉยๆ นะครับ นะคันนี้ 249,000 บาทถ้าใครสนใจก็มาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับคันนี้พร้อมแล้วนะครับกับการไปอยู่กับเจ้าของใหม่ นะครับเครื่องยนต์ Dual VTI นะคันนี้เป็นเกียร์ CVT ตัวใหม่ นะครับ นะถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะ 062-640-7776 นะครับกับ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E คันนี้ครับ